สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม MonsterMergeEvolution นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อทำการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ไหมสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปตรงนี้เพื่อนๆต้องทำการดูอีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปละกันเพราะตรงนี้เพื่อนๆต้องทำการเปิดรายได้ตรงนี้ด้วยนะครับต้องทำการล็อกอินแล้วก็ดูวิดีโอครบ 6 ครั้งนะทุกคนซึ่งยุ่งยากมากๆเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและการสลักใครที่เปิดรายได้ยังไม่เป็นนะครับมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการรวม monster นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวรวมให้ดูนะเห็นไหมทำการรวม monster ไปเรื่อยๆนะครับอัพเลเวลถัดไปไปเรื่อยๆนะครับสามารถรับคะแนนได้เรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมรวมคะแนนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับกี่คะแนนครั้งนี้ รวมไปเรื่อยๆกันก่อนนะ รวมไปเรื่อยๆนี่4 6นี่นะครับก็รวมตัวละครที่เหมือนกันนะครับ น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วแหละนะทุกคนเดี๋ยวรวมให้เพื่อนดูก่อนที่จะมาถอนให้ดูนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้มีกิจกรรมแจกกันด้วยนะทุกคนรอลุ้นในคลิปนะทุกคนสำหรับใครที่ อยากรับรอติดตามในคลิปได้นะสำหรับใครที่อยากรับ รวมได้ไหมยังไม่ได้นะทุกคนเหลืออีก1ครั้งเอง รวมก่อนมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้รับกี่เหรียญตรงนี้นะครับมีข้อเสียนะทุกคนก็คือเราต้องทำการรวมตัวละครให้ถึงเลเวลสูงสุดนะครับถึงจะได้รับคะแนนมาเห็นไหมตรงนี้นะครับใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับถึงจะสามารถถอนออกมาได้ถ้าเพื่อนๆอยากได้รับคูณ2ต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้ต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นเดี๋ยวเราทำการกดคลิกดูวิดีโอแล้วกันก็จะดูวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆมีข้อจำกัดก็คือต้องทำการสะสมตัวละครไปเรื่อยๆนั่นเองถ้าตัวละครยิ่งเยอะการเล่นยิ่งยากมากขึ้นนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนตรงนี้กดคลิกมาที่ True Money Wallet ได้เลยนะครับเพื่อเราจะทำการถอนนั่นเองทำการกดคลิกที่เมนูตรงนี้นะครับเมนูแรกของเราได้เลยนะฮะทำการกดคลิกเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะมีทั้ง PayPal Gcash TRX ให้เลือกเป็น True Money Wallet ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับตรงนี้ผมยังไม่เคยถอนมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าผมทำการถอนได้จากแอปนี้นะครับสามารถถอนได้จากแอปนี้นะจะมาแจกเพื่อนๆนะครับก็คือนะครับสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะทุกคนสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเม้นใต้ล่างคลิปบอกว่า อะไรดีอ่ะทุกคน เอาเป็น135รายการนะทุกคนพิมพ์คำว่า135เพียง1ท่านเท่านั้นทุกคนย้ำเพียง1ท่านเท่านั้นพิมพ์135ได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับตัวนี้จะแจกเพียงแค่1ท่านเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถถอนได้ไหม EP นี้อาจจะแจกไม่เยอะนะแจกเพียง1ท่านเท่านั้นมาดูกันดีกว่าก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนทำการล็อกอินได้เลยทำการป้อนเบอร์ True Money Wallet เข้าไปนะครับเจอแบบนี้นะทำการกดคลิกตัวที่เราจะทำการถอนนะฮะทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยทำการกดคลิกตกลงนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมตอนนี้นะครับเราก็อยู่เมนูตรงนี้เรียบร้อยนะทุกคนทำการกดคลิกตกลงนะครับเหรียญของเราก็ลดลงเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเงินที่เราทำการถอนไปจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ไหม ตอนนี้เนี่ยทุกคนเวลาผ่านไป3วันแล้วนะทุกคนคลิปนี้ผมทำได้ตั้งแต่3วันที่แล้วนะทุกคนทำคลิปนี้ตั้งแต่3วันที่แล้วเพิ่งเงินเข้าทุกคนเฮ้ยเพิ่งเงินเข้านะผมนึกว่าเกมนี้จะไม่สามารถถอนได้แล้วรอตั้งนานกว่าจะเงินเข้าสำหรับใครที่ถอนเกมนี้นะใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 วันเลยแหละกว่าเงินจะเข้าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าการถอนของเราจะสามารถถอนเข้า True Money สำเร็จได้หรือไม่นะทุกคนทำการกดคลิกเข้าไปใน True Money Wallet ได้เลยตรงนี้จะเป็นกระเป๋านะหลังจากนั้นมาตรวจสอบกันดีกว่านะให้ทำการกดคลิกตรวจสอบที่ประวัติของเราตรงนี้นะครับสังเกตดูเราตรวจสอบสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรวจสอบสำเร็จแล้วคือเราสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 วันเงินก็จะเข้า True Money Wallet คิดในใจเฮ้ยไม่เข้าแน่ๆเลยผ่านไปตั้ง 2-3 วันแล้วเอาไปเอามาเงินเข้าเฉยเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าที่ True Money Wallet กันว่าเงินเข้าจริงไหมนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเราสำหรับเกมนี้นะทุกคนกดมาที่รายการของเรานี่สังเกตดูตรงนี้นะทุกคนผมถอนไป 2-3 แอปนี่แหละนะทุกคนใน rate ราคาเดียวกันใน rate การถอนเดียวกันเลยเดี๋ยวทยอยอัปเดตให้ละกันนะสำหรับตรงนี้เป็น Player Match 10นะทุกคนสำหรับตัวแรกเลยแหละนะทุกคนเป็น Player Match 10นะตรงนี้ เงินเข้าไล่เลี่ยกันมากเลยทุกคน ตัวนี้นะทุกคนอยู่ที่ 17:01 น.สำหรับตรงนี้เงินเข้าแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นลองไปเล่นดูได้สำหรับเกมนี้สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้อาจจะใช้ระยะเวลานานไปหน่อย 2-3 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไปให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่ออย่าพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ